สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เชื่อว่าหลายคนที่อาศัยอยู่กับคุณปู่คุณย่า หรือว่าคุณตาคุณยาย ย่อมจะต้องเคยเจอกับข้าวของเครื่องใช้เก่าแก่โบราณ ที่วางประดับไว้ตามตู้ในบ้านกันใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งของบางชิ้นนั้นนะคะมีอายุเก่าแก่มากกว่าอายุของปู่ย่าตายายของเราซะอีก บางคนก็ชอบหาของเก่ามาไว้สะสม ไม่ว่าจะเป็นตามตลาดนัดของเก่า หรือแม้แต่การซื้อขายผ่านช่องทางต่างๆในอินเทอร์เน็ต และเราก็คงไม่รู้หรอกว่าข้าวของเครื่องใช้เก่าแก่เหล่านั้น มันมีที่มาที่ไปยังไง ซึ่งของบางชิ้นมันอาจจะมีความลับ หรือประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ หรือไม่แน่ มันอาจจะมีวิญญาณของเจ้าของเดิมสิงอยู่ในนั้นก็ได้ และในวันนี้นะคะ แอดได้นำเอาสิ่งของโบราณที่ถูกเล่าขานกันมาว่า พวกมันเป็นสิ่งของต้องสาป ซึ่งใครก็ตามที่ได้มันไปครอบครอง ก็มักจะพบเจอกับเรื่องราวเร้นลับ ความน่าสะพรึง และบางครั้งก็อาจจะถึงแก่ชีวิต ลองไปชมกันดูดีกว่านะคะว่า เรื่องราวของวัตถุต้องสาปในวันนี้จะเป็นของชิ้นไหนกันบ้างค่ะ หนึ่ง นิวพอร์ต โรดไอแลนด์ เป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา และยังเป็นที่ตั้งของเบลคอร์ส ปราสาทที่ร่ำลือกันว่ามีตำนานเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นมากมาย ปราสาทแห่งนี้นะคะก่อตั้งขึ้นโดยโอลิเวอร์ ฮาซาร์ด แพรรี่ เบลมอนต์ นักสังคมสงเคราะห์และก็นักการเมืองชาวอเมริกัน ที่มีชื่อเสียงที่สุดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ภายในปราสาทประดับตกแต่งไปด้วยของตกแต่งที่มาจากทั่วโลก และหนึ่งในของตกแต่งที่ถูกพูดถึงในเรื่องของความหลอนก็คือเก้าอี้ในห้องบอลรูมของปราสาทที่ว่ากันว่ามันสามารถเคลื่อนไหวเองได้ ซึ่งแม้แต่นักท่องเที่ยวนะคะที่เคยไปเยี่ยมปราสาทต่างก็พูดถึงกันอย่างกว้างขวาง บางก็ว่าเมื่อพวกเขาพยายามที่จะนั่งลงบนเก้าอี้ตัวดังกล่าว พวกเขากลับรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างผลักพวกเขา และในขณะที่อีกหลายๆคนอ้างว่าตอนที่นั่งเก้าอี้นั้นมันมีความรู้สึกเหมือนกับกำลังนั่งทับใครบางคนอยู่ และรู้สึกเย็นเยือกอย่างบอกไม่ถูก แล้วคุณล่ะคะ อยากจะลองไปนั่งเก้าอี้ตัวนี้ดูไหม สอง เคยได้ยินเรื่องราวของความรักที่ไม่สมหวังไหมคะ หลายครั้งหลายคราที่คู่รักหลายคู่ต่างก็ต้องจบลงด้วยคราบน้ำตา การแต่งงานคือสิ่งที่ผู้หญิงหลายคนนั้นคาดหวัง และชุดเจ้าสาวก็เป็นชุดที่สาวๆหลายคนใฝ่ฝันจะได้ใส่สักครั้งในชีวิต และนี่ก็คือชุดเจ้าสาวที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของแอนนาเบเกอร์ หญิงสาวจากครอบครัวที่ร่ำรวยที่ไปตกหลุมรักกับคนงานหนุ่ม แน่นอนค่ะว่าความรักของทั้งคู่คงไปไม่สวยแน่ เพราะทางฝ่ายพ่อของแอนนานั้นปฏิเสธที่จะให้เธอแต่งงานกับคนรัก พร้อมทั้งขับไล่ชายคนรักของเธอให้ออกห่าง จากการกระทำครั้งนั้นทำให้แอนนานะคะเสียใจ และใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเสมอ และเก็บชุดเจ้าสาวชุดนี้เอาไว้ โดยที่ไม่ได้ใส่มัน จนกระทั่งเธอเสียชีวิต ชุดเจ้าสาวของแอนนาก็ได้ถูกนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ของแบร์เคาน์ตี้ในคฤหาสน์เดิมที่แอนนานั้นเคยอยู่ ซึ่งมีเสียงร่ำลือกันว่ามีคนเห็นชุดเจ้าสาวนั้นเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง บางก็ว่าเห็นเจ้าสาวกำลังยืนจ้องมองชุดแต่งงานของตัวเองอยู่หน้ากระจก และเรื่องราวสุดหลอนที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง สาม Metal Plantation ที่แห่งนี้กว่า สองร้อย ปีก่อนมันเคยเป็นที่อยู่ของบ้านหลายหลัง แต่ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นที่ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ซาร่ามาทิดาได้รับสืบทอดพื้นที่แห่งนี้มาจากพ่อและแม่ของเธอ เธอย้ายเข้ามาอยู่กับสามีและลูกๆ รวมทั้งทาสที่ชื่อว่าโคอี คืนหนึ่งสามีเธอจับได้ว่าโคอี้นั้นแอบฟังบทสนทนาลับของเขา เขาจึงจับเธอนั้นตัดหู และเพื่อได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายกลับคืนมา โคอี้จึงวางแผนการบางอย่างขึ้น แต่แผนการนั้นกลับผิดพลาด จนทำให้ซาร่าและลูกของเธอเสียชีวิต และเมื่อทาสคนอื่นๆ รู้แผนการของโคอี้ พวกเขาจึงจับเธอนั้นแขวนคอและทิ้งลงในแม่น้ำ ซึ่งตามประเพณีในยุคสมัยนั้นเชื่อกันว่าเมื่อสมาชิกในบ้านนั้นเสียชีวิต ก็จะทำการนำผ้ามาคลุมกระจกทุกบานเอาไว้ เพื่อไม่ให้วิญญาณคนตายนั้นผูกติดไว้ในเงากระจกของโลกนี้ และเดินทางไปยังอีกโลก แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังมีบานหนึ่ง ซึ่งมีคนได้อ้างว่าได้เห็นวิญญาณของหญิงสาวผิวดำโพกหัวสีเขียวปรากฏขึ้น บางก็อ้างว่าเห็นวิญญาณของแม่และลูกๆ ถูกกักขังเอาไว้ ซึ่งไม่ว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่นั้น แอดเชื่อว่าคุณคงไม่อยากที่จะไปนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกบานนี้เป็นแน่ สี่ กล่องไวน์ไม้เก่าๆกล่องนี้มันได้ถูกนำมาประกาศขายผ่านงานประมูลเมื่อปี สองพันหนึ่ง ซึ่งมันเป็นกล่องของคุณยายชาวยิวที่ได้มันมาสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งคนที่อ้างว่าเป็นหลานของคุณยายนั้นได้นำมันออกมาขาย และผู้ที่สนใจซื้อไปก็คือเควินแมนนิส นักสะสมของโบราณ ซึ่งเมื่อเขานำกล่องไวน์เก่าๆกล่องนี้ไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดิน จู่ๆไฟในห้องก็เกิดติดๆดับๆ บานประตูแต่ละบานก็ถูกล็อกอย่างปริศนา และเริ่มมีเสียงแปลกประหลาดออกมาจากห้องที่เขาเก็บกล่องอยู่เสมอ และเมื่อเขานำกล่องใบนี้ไปมอบเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ กลับทำให้แม่ของเขาเกิดอาการช็อกกระทันหัน พร้อมกับหลั่งน้ำตาออกมา และบอกเขาว่าฉันเกลียดของขวัญชิ้นนี้ และเมื่อเขานำมันไปให้กับใครก็ตาม มันก็มักจะกลับมาหาเขาอยู่เสมอ จนในที่สุดเขาได้นำกล่องใบนี้ไปขายใน อีเบย์ จนกระทั่งเจสันแฮกสตันได้ประมูลซื้อมันไป และเขาก็ได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆจากกล่องใบนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้เรื่องราวของกล่องใบนี้แฮกสตันก็ได้นำไปเขียนบอกเล่าเรื่องราวผ่านหนังสือเล่มหนึ่ง อีกทั้งยังถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Possession หรือในชื่อไทยมันอยู่ในร่างคนในปี สองพันสิบสอง อีกด้วยล่ะค่ะ ห้า The Hands Resist Him เป็นภาพวาดผลงานของบิล สโตนแฮม ซึ่งมันถูกเขียนขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ผลงานชิ้นนี้ให้ความรู้สึกหม่นเศร้าปนขนลุกเบาๆ กับภาพของเด็กชายที่ยืนจ้องมองตรงออกมาราวกับว่าจะขอความช่วยเหลือ ถัดไปทางด้านข้างของเขาก็คือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่มีขนาดเท่ากับคนจริงๆ และความหลอนอยู่ตรงที่มือนับสิบที่แปะอยู่กับกระจกด้านหลังของเด็กผู้ชาย ราวกับกำลังเพรียกหาหรือพยายามไขว่คว้าบางอย่างเอาไว้ ซึ่งว่ากันว่าภาพนี้สื่อถึงสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างโลกแห่งความฝันและความเป็นจริง ภาพเขียนชิ้นนี้ถูกนำมาจัดแสดงณแกลเลอรี่แห่งหนึ่งก่อนจะมีผู้มาขอซื้อต่อไป ต่อมามันได้ตกไปอยู่กับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งในที่สุดมันก็ถูกนำมาประมูลขายทาง eBay ซึ่งเหตุผลก็คือพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะเก็บภาพนี้เอาไว้อีกต่อไป เพราะเรื่องราวลึกลับมากมายที่พวกเขาต้องเจอ หลังจากที่ภาพนี้มาอยู่ที่บ้าน ลูกๆของพวกเขาก็เห็นเด็กผู้ชายและก็ตุ๊กตาในภาพมีชีวิตขึ้นมา พวกเขาอ้างว่าตุ๊กตาตัวนั้นเอาปืนจ่อไว้ที่เด็กผู้ชาย ทางด้านผู้คลิกเข้าชมสินค้าหลายคนก็คอมเมนต์ว่ารู้สึกป่วยขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก บ้างก็เกิดเป็นลมหมดสติไปเลยก็มี ท้ายที่สุดภาพภาพนี้ก็ถูกขายให้แก่เจ้าของแกลเลอรี่แห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าคิมสมิธ และปัจจุบันมันก็ยังคงถูกเก็บเอาไว้ในโกดังภาพแกลเลอรี่ของเขา ซึ่งดูเหมือนว่าเด็กและตุ๊กตาคู่นั้นคงจะชื่นชอบแกลเลอรี่แห่งนี้เข้าให้แล้วสินะคะ หก คุณชอบตุ๊กตาไหมคะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ตอนที่โรเบิร์ตยูจีนออตโตยังเป็นเด็ก เขาได้รับตุ๊กตาตัวนี้มาจากพี่เลี้ยงของเขา โรเบิร์ตชอบมันมาก จนถึงกับตั้งชื่อตุ๊กตาให้เหมือนกับตัวเอง และไม่ว่าเขาจะไปไหนมาไหน เขาก็มักจะพาตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วยเสมอ จนกระทั่งเริ่มมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย รวมทั้งข้าวของในห้องของโรเบิร์ตที่กระจัดกระจาย แต่เมื่อถามโรเบิร์ต เขากลับตอบว่าตุ๊กตาเป็นคนทำ ตุ๊กตาตัวนี้ผูกพันอยู่กับครอบครัวของโรเบิร์ตจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต และนับจากนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ต่างก็ต้องเจอกับอาถรรพ์จากตุ๊กตาจนต้องย้ายบ้านหนีกันไป ต่อมาตุ๊กตาตัวนี้ก็ได้มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อีสต์มาเทโรและมีเสียงร่ำลือกันไปต่างๆนานา บางก็ว่าตุ๊กตานั้นเปลี่ยนท่าทางได้เอง บางคนก็อ้างว่าหากว่าตุ๊กตาโรเบิร์ตไม่พอใจก็จะทำให้ถ่ายรูปไม่ติด และใครที่ไม่ได้ขออนุญาตก็จะต้องต้องคำสาปจากมัน ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่นั้น แต่ในตอนนี้เจ้าตุ๊กตาโรเบิร์ตมันได้กลายเป็นมากไปกว่าตุ๊กตาต้องสาปไปแล้ว เพราะตอนนี้ได้มีภาพยนตร์ที่ได้แรงบันดาลใจจากตุ๊กตาโรเบิร์ตถึงสี่เรื่องด้วยกัน รวมทั้งมันยังมีเพจเป็นของตัวเอง แล้วก็มีผู้คนจากทั่วโลกส่งจดหมายถึงมันอีกด้วยล่ะค่ะ คำร่ำลือต่างๆนั้น ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะได้รับรู้ได้ยินต่อๆกันมา ซึ่งบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องจริง หรือบางเรื่องก็อาจจะเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้น เพื่อคาดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับของสิ่งนั้น ยังไงแล้วนะคะ หากเป็นเรื่องราวของสิ่งเร้นลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ แอดคิดว่าเราควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังน่าจะดีกว่านะคะ เพราะการที่เรามองหาเหตุและผลให้แน่ใจก่อนที่จะปักใจเชื่อนั้น นับได้ว่าเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะเราจะได้ไม่ต้องหลงกลตกเป็นเหยื่อของใครนั่นเอง แล้วคุณล่ะคะ เคยมีประสบการณ์ที่พบเจอเรื่องราวลึกลับอะไรกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ